นี่คือตัวขยายให้รู้ว่า เจ้าของบ้านที่อยู่ในประเทศไทย ไม่ได้แจกนอกประเทศนะคะ ต้องเป็นคนที่อยู่ประเทศไทย เจ้าของบ้านบ้านที่ไหนอสังหาต่างๆ ที่ถูกได้รับความเสียหายโดยเหตุแผ่นดินไหววันที่ 28 ที่อยู่ในประเทศพม่านั้น แผ่นดินไหวอยู่ในประเทศพม่านั้น สามารถเข้ารับการช่วยเหลือได้แล้วในเรื่องของการซ่อมแซม repairs repairs แปลว่าการซ่อมแซม โอเค อ่ะ ให้ดูทวน 10 วินาที Alright ต่อไปอันที่สองนะคะ ไม่ล้อเล่นละ ไม่พลาดแล้ว SB อยู่ที่ไหน S ตรงนี้กด 1 S ตรงนี้กด2นะ 1 2 1 หรือ 2 คุณไม่ต้องมาต่อกันนะ ดูจุด full stop แล้วคั่นก่อนได้เลย S คือตัวไหน 1 หรือ 2 5 วินาทีค่ะ ตรงนี้ตอบคุณ JC เก่งมากเลยตอบ 1 ค่ะทุกคนมาอัพภาษาอังกฤษขั้นสูงกัน S คือ the government the government ที่แปลว่ารัฐบาล ประธานทำอะไรรัฐบาลทำอะไรทำการเสนอให้ครูก็เลยแต้มสีเหลืองนะคะ ตัวนี้ตกไปเพราะเป็นส่วนขยายเฉยๆดังนั้นรัฐบาลได้ทำการเสนอให้เงินจำนวนมากถึง 49,500 kru som ปัดเป็น 50,000 เลยนะ ในหัวข้อที่เอามาลงเนี่ย เงินราคาถึงจำนวน 50,000 นะคะ 49,500 เป็นค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซม repair cost repair cost cost ตรงนี้แปลว่าค่าใช้จ่ายต้องถามนิดนึงว่าบ้านทุกหลังหรือคอนโดทุกหลังจะได้รับเท่ากันคือเงิน 45,000 ไหม บ้านทุกหลังที่ได้รับความเสียหายในวันที่ 28 ที่ผ่านมาจะได้รับเงินเท่ากัน 49,500 บาท หรือไม่ ถ้าใช่ตอบ yes ขอ y ไม่ใช่ตอบ n เวลาถามเนี่ย kru som ถามจากตัวนี้นะคะ up to เดี๋ยวนะคุณต้องแปลออก what does it mean up to 49,500 up to 49,500 ทุกคนจะได้ราคานี้เท่าเทียมไหม yes or no 5 วินาทีค่ะ คำตอบคือไม่เท่ากันเก่งมากใครที่ตอบ N มาไม่เท่ากัน เพราะอะไรคำว่า up to เนี่ยแปลว่ามากถึง เพราะฉะนั้นเป็นตัวเลขที่เขาประเมินไว้ว่าจำนวนสูงสุดที่แจก maximum คือจำนวนนี้ขีดเส้นใต้ไว้ให้ แต่ไม่ได้บอกว่าทุกคนจะได้รับเท่านี้ บางคนจะได้ 40,000 ถ้วน บางคนจะได้ 20,000 นะคะ up to ตอบ no แล้วไงต่อ This aid is provided by the Department of Disaster Prevention and Mitigation คำนี้ไม่ต้องไปแปลให้ยุ่งยาก มันแปลว่า กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย Is provided by แปลว่าอะไร อันนี้เป็นคำนางเอกนะคะ ดังนั้นใส่สีเหลือง เพราะพระเอกก็คือ aid พระเอกก็คือ aid aid ความช่วยเหลือ ตรงนี้เป็นประธานตามด้วยกริยา ประธานสีฟ้ากริยาสีเหลือง ประธานสีฟ้าคือความช่วยเหลือนี้ได้ถูกจัดหาโดย ความช่วยเหลือนี้ได้ถูกจัดหาโดย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ ก็เลยมาทำหน้าที่ตรงนี้ ความช่วยเหลือนี้จัดหาให้ทุกคนหรือเปล่า เกี่ยวข้องกับค่ารักษาพยาบาลไหม หรือเอาไว้ให้ซ่อมบ้านอย่างเดียว มันรวมค่าดูแลอย่างอื่นไหม ค่ารถไหม ค่าเข้าโรงพยาบาลไหม หรือสำหรับค่าซ่อมบ้านอย่างเดียว เอาไฟดับ It is available to people in affected area. It is available to people in affected area. ไม่ได้แจกให้ทุกคนนะคะ มันมีให้สำหรับ it is available to มันมีให้สำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ อยู่ไหนบ้าง kru som อยู่ภูเก็ตจะได้ปะ ซึ่งอยู่ในรวมอะไรบ้างคำว่า including แปลว่าได้แก่ including รวมไปถึงได้แก่ กรุงเทพ นนทบุรี แล้วก็หลาย ๆ จังหวัดที่อยู่ทาง northern ภาคเหนือ several แปลว่าอะไรคำนี้ไม่น่าจะมีใครไม่รู้ถ้าใครเป็นแฟนตัวยงภาษาอังกฤษมาระยะหนึ่ง What does it mean? Several, several. มาค่ะทุกคนใครเพิ่งเลิกงานมาแล้วแบบ What's happening เกิดอะไรขึ้น ใช่ค่ะส้มพาสอนแปล 5 วินาทีค่ะ 5 วินาทีค่ะ Many แปลว่าหลายๆ คุณวัฒุเก่งมากเลยอ่ะแปลว่า many นั่นเองนะคะ นักเรียนหัดแปลอังกฤษเป็นอังกฤษกับ kru som พร้อมกันตรงนี้คุณจะได้ทวนศัพท์ไปด้วย เพราะฉะนั้น it ที่ว่าคืออะไรมัน A มันที่ว่าก็คือความช่วยเหลือหรือ aid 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 นั่นเองค่ะ ความช่วยเหลือนี้มันมีให้สำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่ที่ได้รับความผลกระทบที่ได้รับผลกระทบ affected affected นะคะเก่งมาก ต่อไปนะคะ แล้วคนที่อยากจะได้เงินจำนวนนี้นะคะ จะสมัครได้ยังไง จะขอไปได้ยังไง เดินไปแล้วขอเลยได้ไหม เอาภาพไปให้เขาดู ไม่ได้นะคะ To apply for the aid ในการที่จะสมัครขอความช่วยเหลือครั้งนี้นะ apply แปลว่าสมัคร ในการที่จะสมัครขอเงินก้อนนี้ คุณต้องถามนิดนึง SV ฟ้าเหลืองที่ว่าอยู่ในประโยคนี้หรือไม่ ฟ้าเหลืองอยู่ในประโยคนี้หรือไม่ ตอบมาด้วยใจจริงถ้ารู้ ถ้าไม่รู้ก็ลองตอบดู อยู่ในนี้ไหม บวกบวกบวกถ้าอยู่ในประโยคนี้ ลบลบลบถ้า SV ของเราไม่ได้อยู่ในประโยคนี้ 5 วินาทีค่ะ ไม่ได้อยู่ในประโยคนี้นักเรียน การที่จะหา SV นะคะ คุณต้องดูว่า เฮ้ย มันมีคอมมามาคั่น ถ้าเกิดมีคอมมามาคั่นแล้วประโยคใดประโยคนึงขึ้นต้นด้วย to คุณจะต้องหา SV ในตัวถัดไปนะคะ ไอ้เจ้าขึ้นต้นด้วย to มันเป็นเหมือนตัวเกริ่นเอ่ยเอื้อนขึ้นมาเฉยๆแบบปุ๊บจู่ๆจะพูดขึ้นมา ยังไม่ใช่ตัวหลักนะคะ เพราะฉะนั้นเขาบอกในการที่จะสมัครขอเงินก้อนนี้ homeowners เป็น S ค่ะ นี่ประธานนะจ๊ะ ประธานไม่จำเป็นต้องขึ้นต้นประโยคเสมอไป เจ้าของบ้านจะต้องยื่นเอกสารจำนวนหนึ่ง submit submit แปลว่า ยื่นเสนอ ยื่นส่งเอกสารนั่นเองค่ะ ซึ่งเอาอะไรบ้างไปส่งให้เขา These include pictures showing the damage to their property. These include pictures showing the damage to their property. ซึ่งเอกสารที่ว่านั้น สิ่งเหล่านี้มันรวมไปถึง SV มันรวมไปถึงรูปภาพที่แสดงให้เห็นถึงความเสียหายที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆ ของคุณคุณท่านๆนะคะ คุณบุญชูสวัสดีค่ะ They also need to provide their personal documents. They also need to provide their personal documents such as an ID card. They ตรงนี้คืออะไร ถามก่อนแล้วนะ ใช่ค่ะ มันเป็นประธาน ครูส้มให้เป็นสีฟ้าตามด้วยสีเหลือง นี่คือท่อนของกริยา แต่คำถามต่อมาก็คือว่า คนที่จะอ่านรู้เรื่องแล้วคุยรู้เรื่อง คุณต้องดูก่อนว่า การใช้สรรพนามขึ้นต้นประโยค they ตรงนี้ มันคืออะไร ตอบมา ไม่รู้ค่ะ อย่างนี้เหรอ พวกเขา พวกไหนล่ะ เม้นมา they หมายถึง picture ตอบ P มา picture เม้น P มา They หมายถึง คน homeowners ตอบ H มา ครูส้มขอตั้งโจทย์ให้พวกเราไปด้วยกันนะคะ picture หรือ homeowner picture หรือ home owners 10 วินาทีค่ะ 8 7 6 5 4 3 2 1 0 โอเค ตรงนี้นะคะ หมายถึง home owners นั่นเอง home owners เจ้าของบ้านนะคะ ตรงนี้ตอบ H ค่ะ They ที่ว่าพวกเขาคือเจ้าของบ้านพวกนั้น เจ้าของบ้านเหล่านั้น ยังจำเป็นจะต้องยื่นเอกสารส่วนบุคคล เช่น บัตรประชาชน แค่นั้นหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ยังจะต้องไปแจ้งความกับตำรวจด้วย A police report must be submitted as well. A police report must be submitted as well. จะต้องเอาใบแจ้งความนะคะ หรือบันทึกข้อความของตำรวจเนี่ย เอาไปส่งด้วย เท่านั้น SB ก็จะอยู่ตรงนี้ด้วย คุณดูดีๆนะ ครูส้มทำให้ชัดเจนแล้ว Must be submitted จะต้องถูกส่งเป็น passive voice นะคะ ตรงนี้ของง่ายแล้วล่ะ ต่อไป The aid is intended to help cover the cost of fixing damaged homes. The aid is intended to help is intended to help เธอดูการลากสีของครูนะ อ่านปุ๊บ ความเข้าใจต้องมาเลยว่าอ๋อประธานอยู่นี่ ความช่วยเหลือนั้น ตั้งใจว่าจะช่วยดูแล cover แปลว่าดูแล ค่าใช้จ่าย เรื่องอะไร ของการซ่อมบ้านที่ผุพัง ซ่อมบ้านที่ได้รับความเสียหาย นั่นเองค่ะ ยังไม่มีอะไรซับซ้อนยังไม่ยาก ต่อไป เฮ้ย ดูนะ This support is a way for the government to provide relief to those affected by earthquake. This support การช่วยเหลือครั้งนี้มันคือหนทาง การช่วยเหลือครั้งนี้มันคือวิธีที่จะช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวนั่นเองค่ะ แล้วไงต่อ It aims to help homeowners to recover faster and ease the burden of repair expenses. It aims aims แปลว่าอะไร It aims aim แปลว่าอะไร มันมีจุดประสงค์ที่จะช่วยให้กับเจ้าของบ้านเนี่ยฟื้นตัวได้เร็วขึ้น แล้วก็ช่วยผ่อนเบาผ่อนภาระนะคะ ease the burden อันนี้ให้จำไปเป็นคู่เลยมันมาด้วยกัน แปลว่าผ่อนภาระ แบ่งเบาภาระในเรื่องของค่าใช้จ่ายแห่งการซ่อมแซมนะจ๊ะ โอเค หลังจากนั้นก็เป็นคำศัพท์นะคะ ส่วนแล้วที่เหลือก็จะเป็นการแต่งประโยคเนาะ เจ้าของบ้านสามารถขอความช่วยเหลือได้ คำว่าขอความช่วยเหลือภาษาอังกฤษคืออะไรคะ ขอความช่วยเหลือภาษาอังกฤษคืออะไรคะ เร็วไปหรือเปล่า ขอความช่วยเหลือ ask for help ask for help คุณก็จะพูดว่า homeowners can ask for help homeowners can ask for help รัฐบาลให้เงินช่วยเหลือเป็นเงินจำนวนนี้อ่ะขอเป็นภาษาอังกฤษหน่อยเร็ว รัฐบาลภาษาอังกฤษคือ the government the government ให้เงินช่วยเหลือ give money อะไรประมาณนี้หรือเปล่า ถ้าคุณมีเงินเป็นหน่วยค่าเป็นบาทอยู่แล้ว นี่คือคำว่าเงินอยู่แล้วนะคะความหมายมันอยู่ในนี้ คุณก็ใช้คำว่า give ได้เลย gives the government gives แบบนี้ได้เลย แล้วจะไปต่อยังไงคะ Money aid for เป็นหน่วยเงินนะคะ จุดๆๆตามด้วยบาทได้เลยก็จะเป็น the government นั้นทำหน้าที่เป็นประธานคนที่ให้เงินนะ ส่วนนี้คือกริยานั่นเองค่ะ คุณบุญชูเก่งมาก ข้อเมื่อกี้ ask for help ส้มไปเร็วหน่อยนะ จะหมดเวลาแล้วค่ะ รัฐบาลให้เงินในการช่วยเหลือนักเรียนคำว่า money aid นะคะ แปลว่าเงินช่วยเหลือเป็นเงินเท่าไหร่ หรือบางคนนะคะจะบอกว่าเป็นการให้เงินเท่านั้นเท่านี้ คุณก็จะพูดว่า gives ตามด้วยเงินจำนวนนั้นได้เลย เห็นป่ะคะ each แต่ละบ้านแต่ละหลังแบบนี้ได้เช่นกัน ข้อ 3 นะ ไปไวนิดนึง หมดคาบแล้ว ความช่วยเหลือจะทำโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย อันนี้มีภาษาอังกฤษให้แล้ว ภาษาอังกฤษนะคะ คือเจ้าสีแดงตรงนี้ให้แล้ว ความช่วยเหลือจะทำโดย ขึ้นต้นประโยคว่าไง เอาแค่ข้างหน้าประโยคก่อนเลย ความช่วยเหลือภาษาอังกฤษคือ The help is provided by the help is provided by นี่ภาษาเป็นทางการนิดนึงนะคะ เพราะ provided provided แปลว่าจัดหาโดย อันนี้เป็น passive voice verb to be บวก verb ช่อง 3 เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นกรรมขึ้นต้นประโยค ใครเป็นคนถูกกระทำมันเอาไว้หน้าประโยค ก็ต้องการสร้างให้เห็นถึงความเด่นนั่นเองค่ะ Number four เจ้าของบ้านต้องยื่นเอกสารเช่นภาพถ่ายคำว่ายื่นภาษาอังกฤษคืออะไรคะ ยื่นภาษาอังกฤษคือ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามา หมดคาบแล้วจะไปแล้วใช่ค่ะ ขออภัยด้วยอ่ะคำว่ายื่น what is ยื่น in ภาษาอังกฤษ ขึ้นต้นด้วย S ค่ะ ขึ้นต้นด้วย S ค่ะคำว่ายื่น show เหรอ อ่ะ show ได้ อ่ะ ไม่ผิดค่ะ submit นะคะคำว่า submit ดังนั้นเจ้าของบ้านภาษาอังกฤษคือ home owner home owners เติม s เพราะว่ามีเจ้าของบ้านหลายหลัง เป็นโปรเจกต์ใหญ่ใช่ไหมคะ ต้อง must submit must submit documents นั่นเองค่ะเก่งมากเลยและข้อสุดท้ายค่ะ เม้นมาถ้าเกิดใครตอบถูกเดี๋ยวครูส้มตามไปเฉลยให้นะ และนี่คือการเอาคอนเทนต์ภาษาอังกฤษข่าวออนไลน์มาแปลเป็นภาษาอังกฤษ จากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย แล้วก็ตามด้วยการแต่งประโยคนะคะ เรียนกันแบบนี้จากคอนเทนต์จริงนะใช่ สนใจมี QR code ค่ะ สามารถทักถามได้หรือดูตัวอย่างการสอนได้ค่ะสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่จันทร์พุธศุกร์ 1 ทุ่ม 19 ใช่ค่ะ